สวัสดีค่ะนักเรียน Welcome to English Class with Teacher Aoynila ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของ Present Simple Tense นั่นเองค่ะ Present Simple Tense คืออะไรและใช้ตอนไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ลักษณะการใช้ present simple tense นะคะคำว่า present แปลว่าปัจจุบันค่ะ ดังนั้น present simple tense จึงเป็นประโยคที่มีโครงสร้างแบบง่ายๆนะคะ เพื่อใช้พูดถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ โดยมีลักษณะการใช้แบบนี้นะคะ แบบที่หนึ่งเลยค่ะ habit ค่ะ ใช้พูดถึงเหตุการณ์นะคะ นิสัยหรือการกระทำที่เกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆ หรือเป็นประจำทุกๆวันนะคะ เช่นอย่างตัวอย่างค่ะ I always drink coffee at work. ฉันเนี่ยดื่มกาแฟบ่อยมากเลยนะที่ทำงาน เห็นไหมคะ ทำบ่อยมากเลยเป็นประจำเลยค่ะ หรือ She gets up at seven a m every day. เห็นไหมคะ ตื่นตอนเจ็ดโมงเช้าค่ะ ทุกวันเลยค่ะ หรือ They usually eat dinner at home. เขาเนี่ย พวกเขาเนี่ยกินกินข้าวเย็นที่บ้านนะคะ บ่อยมากเลยนะคะ usually ก็คือเป็นประจำบ่อยครั้งนั่นเองค่ะสองค่ะ ใช้พูดถึงสิ่งที่เป็นความจริงในปัจจุบันนะคะ เช่น ยกตัวอย่างค่ะ She works at Wat Chiang Lom School. She works at Wat Chiang Lom School ก็คือพูดถึงการทำงานของเขาเนี่ย ตอนนี้เขายังทำงานอยู่ที่วัดช่องลมนะ ยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะ ยังทำงานอยู่ที่นี่อยู่นะคะ หรือ He is sixty years old. He is sixty years old. ตอนนี้เนี่ยเขาอายุ หกสิบ ปีนะคะ We live in New York. We live in New York ก็คือพวกเราเนี่ยอาศัยอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ ปัจจุบันตอนนี้นะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะ พูดถึง general fact หรือว่า truth นะคะ พูดถึงความจริงนะคะ ความจริงตรงนี้เนี่ยเป็นความจริงที่เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้นะคะ เป็นความจริงที่ permanent ก็คือคงทนถาวรเลยไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงมันได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น The earth is not flat. สังเกตไหมคะ The นะคะครูอ่านว่า the นะคะ The earth is not flat. โลกเนี่ยมันไม่ได้แบนนะคะ The sun rises in the east. The sun rises in the east. พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะคะ สุดท้ายค่ะ Water boils at one hundred degrees Celsius. น้ำเนี่ยเดือดที่ หนึ่งร้อย องศาค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาพูดถึงโครงสร้างต่างๆใน present simple tense นะคะ เริ่มที่โครงสร้างแรกเลยก็คือโครงสร้างของประโยคบอกเล่าค่ะ โครงสร้างของประโยคบอกเล่านะคะ จะขึ้นต้นด้วยประธานนะคะ ก็คือ subject นะคะ รูปย่อคือ s จุดนะคะ ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งค่ะ แต่มันจะพิเศษตรงที่กริยาตรงนี้ค่ะ มันจะมีการเติม s หรือ es เข้าไปด้วยนะคะ ในบางกรณีค่ะ กรณีที่หนึ่งนะคะ ถ้าหากว่า ประธานเนี่ยเป็น plural subjects นะคะ หรือประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ กริยาเนี่ยไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะ เป็นกริยาช่องที่หนึ่งเพียวๆเลยนะคะ เช่น I work, you work, we work, they work นะคะ ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ หรือเอ่อยกตัวอย่างเช่น มีคนสองคนนะคะ Tom and Jerry อย่างเงี้ยค่ะ มีคนสองคนก็คือมากกว่าหนึ่งนะคะ จัดอยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ กริยาก็เป็น Tom and Jerry work ได้เลยนะคะ อีกกรณีที่สองค่ะ หากประธานตัวนั้นเป็น singular subject นะคะ หรือประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ กริยาตัวนั้นเนี่ยจะต้องตามด้วย s หรือ es ค่ะ เช่น he works, she works, it works เป็นต้นนะคะ และนักเรียนจะรู้ได้ยังไงว่ากริยาเนี่ยมันเติม s หรือ es ตอนไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ หลักการเติม s หรือ es ที่คำกริยานะคะ กฎข้อที่หนึ่งค่ะ เราสามารถเติม s s ตัวเดียวนะคะ หลังคำกริยาปกติทั่วๆไปได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น come come นะคะ ก็เติม s เข้าไปค่ะ กลายเป็น comes แค่นี้นะคะ ได้เลยนะคะ cut cut เติม s กลายเป็น cuts drink เติม s ค่ะ กลายเป็น drinks แค่นี้นะคะ ง่ายๆเลย กฎข้อที่สองค่ะ เราเติม es นะคะ es หลังคำกริยาที่ลงท้ายด้วย s sh ch x z และ o ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น catch catch แปลว่าจับนะคะ เติม es เข้าไปค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ มันจะอ่านออกเสียงว่า catches catches ตอนแรกอ่านว่า catch ใช่ไหมคะ เติม es กลายเป็น catches นะคะ เสียงจะเปลี่ยนไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ kiss kiss แปลว่าจูบนะคะ เติม es เข้าไปค่ะ กลายเป็น kisses kisses นะคะ เสียงต่างอีกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ teach teach แปลว่าสอนนะคะ เหมือนที่คุณครูกำลัง teach นักเรียนอยู่ สอนนักเรียนอยู่นะคะ เติม es เข้าไปค่ะ กลายเป็น teaches teaches นะคะ ต่อไปค่ะ wash wash แปลว่าล้างนะคะ เติม es ค่ะ กลายเป็น washes นะคะ washes bathe กลายเป็น bathes fix กลายเป็น fixes แปลว่าซ่อมนะ fix อาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆนะคะ go go เติม es ค่ะ กลายเป็น goes ไม่ goes นะคะ เพราะว่า go มันไม่มีเสียงท้ายคำเหมือนคำอื่นๆนะคะ go เติม es ก็กลายเป็น goes คำสุดท้ายค่ะ do do เติม es กลายเป็น Does ไม่อ่านว่า does นะคะ อ่านว่า does นะคะ do does นะคะ กฎข้อที่สามนะคะ จะพูดถึงคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y นะคะ แบ่งออกเป็นสองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าหน้า y เป็นสระนะคะ a e I O U ค่ะ ให้นักเรียนเติม s ได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น buy b y เห็นไหมคะ หน้า y มันเป็นตัว u ค่ะ เป็นสระ นักเรียนก็เติม s ได้เลย กลายเป็น buys play หน้า y เป็นสระอีกแล้วค่ะ เป็นตัว a ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เติม s ได้เลยกลายเป็น plays แบบนี้ง่ายๆค่ะ แบบที่สองค่ะ ถ้าหากหน้า y เป็นพยัญชนะค่ะ ให้นักเรียนเปลี่ยน y เป็น i แล้วค่อยเติม es เข้าไปนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ f l y fly นักเรียนสังเกตไหมคะ หน้า y เป็นตัว l ตัว l เนี่ยเป็นพยัญชนะไม่ใช่สระนะคะ ไม่ใช่ a e i o u นะคะ เป็นพยัญชนะธรรมดาเลย นักเรียนก็ต้องอ่ะยกตัวอย่างครูทำให้ดูให้เห็นภาพชัดๆนะคะ F L Y ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเขาบอกว่าให้เปลี่ยน y เป็น i อ่ะ ตรงนี้เป็น y ใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยน y เป็น i และนักเรียนก็เติม es เข้าไปแบบนี้นะคะ เราก็จะได้รูปนี้ fly กลายเป็น flies ตัวอย่างที่สอง climb กลายเป็น climbs แบบนี้เห็นไหมคะ y หายไป เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคบอกเล่าของ present simple tense หลังจากที่เรียนเรื่องกริยากันไปแล้วดีกว่านะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ I go to university by bus every morning. ฉันเนี่ยไปมหาวิทยาลัยโดยรถบัสทุกทุกเช้าเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาย้ำตรงนี้นะคะ ได้อย่างชัดเจนเลย every morning ไปบ่อยมากไปทุกวันไปทุกครั้งเลยนะคะ และ I ค่ะนักเรียนสังเกตประธานค่ะ I จัดอยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ กริยาที่ตามมาค่ะคือ go ไม่ต้องเติม s หรือ es นะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ He plays guitar very well. เขาเล่นกีตาร์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ He เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะมีคนเดียว กริยาที่ตามมาก็ต้องเติม s ให้เขานะคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างของประโยคปฏิเสธใน present simple tense กันนะคะ ในรูปประโยคนี้นะคะ เราจะใช้ verb to do ค่ะ เข้ามาช่วยได้แก่ does และ do ค่ะ ตามด้วย not นะคะ ที่แปลว่าไม่นะคะ แล้วตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งค่ะ verb ตรงนี้นะคะ นักเรียนไม่ต้องเติม s หรือ es ให้เขาเลยนะคะ ห้ามเติมนะคะ ยกตัวอย่างแรกนะคะ จะอยู่ในรูปของประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ เช่น He, she, it นะคะ จะใช้กับ does ตามด้วย not นะคะ does not รูปย่อของ does not ก็คือ doesn't. He doesn't start เขายังไม่ได้เริ่มแบบนี้นะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ ประธานที่เป็นพหูพจน์ พหูพจน์เนี่ยจะไม่ใช้ does แล้วนะคะ จะใช้ do ตามด้วย not นะคะ do not รูปย่อของ do not ก็คือ don't don't แปลว่าไม่นะคะ เช่น I don't start ฉันไม่ได้เริ่ม You don't start แบบนี้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคปฏิเสธกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ They don't enjoy playing the football. พวกเขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกสนุกสนานเลยในการเล่นฟุตบอลนะคะ They เป็นพหูพจน์ค่ะ ใช้ do not หรือ don't นะคะ แบบนี้ถูกต้อง She doesn't wash her car. เขาไม่ได้ล้างรถของเขานะ She ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ มีหนึ่งคน กลัวเหงาค่ะ เติม s ให้หน่อยนะคะ ใช้กับ does นะคะ does not นะคะ หรือ doesn't. She doesn't wash her car แบบนี้นะคะ ง่ายๆเลย และโครงสร้างประโยคสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือโครงสร้างของประโยคคำถามใน present simple tense ค่ะ ในโครงสร้างนี้นะคะ เราจะใช้ verb to do มาช่วยเช่นเดิมเลยนะคะ แต่ว่า verb to do เนี่ยจะย้ายมาอยู่ข้างหน้านะคะ does หรือ do ค่ะ แล้วตามด้วย subject ค่ะ ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งเหมือนเดิมเลยนะคะ และ verb ตรงนี้นะคะ ห้ามเติม s หรือ es เช่นเดิมนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ Does he start ใส่ question mark ให้เขาด้วยนะคะ Does she start นะคะ does ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์เหมือนเดิมเลยนะคะ Do นะคะ ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์เหมือนเดิมค่ะ เช่น Do you start? Do you start? คุณเริ่มหรือยัง Do we start? พวกเราเริ่มหรือยัง แบบนี้เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างของประโยคคำถามนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ Does your mom cook some food for you? แม่ของคุณได้ทำอาหารไว้ให้คุณไหม เห็นไหมคะ Your mom ประธานเป็นเอกพจน์มีหนึ่งคนค่ะ ใช้ does นะคะ เวลาตอบค่ะ ถ้าตอบว่าใช่แล้วก็ตอบ yes she mom เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ แทนว่า she yes she does ใช่ เขาว่าทำให้นะ หรือ no she doesn't แบบนี้ค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ Do you go to university by bus every morning? คุณไปมหาวิทยาลัยโดยรถบัสทุกตอนเช้าเลยใช่ไหม เวลาตอบนะคะ ถ้าใช่ตอบ yes ถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you นะคะ Yes, I do ใช่ ฉันไปทุกวันเลย หรือ No ไม่ ฉันไม่ได้ไปทุกวันนะ No, I don't แบบนี้เป็นต้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน บทเรียน Present Simple Tense วันนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะคะ ครูออยขอย้ำให้นิดนึงนะคะ กับนิยามของ Present Simple Tense นะคะ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นเนี่ยเป็นจริงเสมอ เจอ ซ้ำๆ ย้ำเป็นนิสัยค่ะ จริงเสมอ เจอซ้ำๆ ย้ำเป็นนิสัย จริงเสมอ เจอซ้ำๆ ย้ำเป็นนิสัย อย่าลืมนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ